สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Bathtub War นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G T G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่เวอร์ชั่นสองนะครับ map นี้เป็นเวอร์ชั่นสองของ map Bathtub War Retro นะครับ Retro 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 อ่ะ Retro แล้วกันนะตัวที่เข้ามาใหม่เลยคือ Titan Clockman ครับ วิธีได้ พาไปดูกันนะครับ ตรงนี้ครับ กดที่เหรียญตานะครับ กดปุ๊บ เมื่อน้องกดมานะครับ น้องก็ดูที่เพิ่มเติมครับ เมื่อกดปุ๊บ อยู่ล่างสุดเลยครับ ตาสัญลักษณ์ฮีโร่เวลาสองนะครับ วิธีได้ตานี้น้องจะต้องล้มบอสหรือต่อสู้กับบอส แล้วก็มาลุ้นว่าบอสมันจะให้ตาสัญลักษณ์นี้ไหม ถ้าให้มาเราก็เข้าเงื่อนไขอันแรกครับ เมื่อน้องได้ตามาแล้ว เงื่อนไขอันที่สองที่น้องจะสามารถแปลงร่างเป็น Titan Clockman ได้ น้องจะต้องคอยดูนะครับ กด tab ปิดก่อนแล้วก็กดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูตื่นขึ้นมาครับ แล้วมาดูฮีโร่เวลา เงื่อนไขที่สองแต้มคิวสามหมื่นห้านะครับ ส่วนผมดูครับผมทับซอสหกพันครับ คงอีกนานครับผมผมยังไม่ได้หรอก นี่ครับเงื่อนไขที่เราจะได้ตัวฮีโร่ตัวนี้มาใช้นะครับนี่ครับ map เวอร์ชันสองมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมาคราวนี้เดี๋ยวกดปิดไปก่อนนะครับ ถ้าเราจะเลือกฮีโร่ Awakening หรือพวกไททันมาใช้ทำยังไง อย่างนี้แหละครับ กดเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาที่จำนวนค่าเราเข้าเงื่อนไขนะ แต่โดยส่วนมากเท่าที่ผมดูนะครับ เอาตัวแรกเลยสามไททันมันคืออะไร Speaker Camera ที วี Man คิดได้ไงนี่โอ้ยไอ้สามไททันตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ game pass ไม่มี ตาไม่มี น้องจะต้องฟาร์มอย่างเดียว จน สองหมื่น แต้มคิวขึ้นไปนะครับ น้องก็มาใช้ได้เลยครับอ่าแล้วคราวนี้ตัวต่อไปนะครับ อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ไม่ต้องสนตา ไม่ต้องสน game pass เก็บแต้มคิว หกหมื่น ขึ้นไปโอ้โหโคตรเยอะเลย น้องก็เรียกมาใช้ได้เลยครับนี่ก็มีสองตัวนี้แหละที่แบบผมเพิ่งเห็นนะที่แบบว่าใช้แต้มคิวอย่างเดียวส่วนตัวอื่น อันนี้ก็เหมือนกันครับเอ้ยเป็นตัวที่สามสิไม่ใช้แต้มเอ้ยไม่ใช้ตาไม่ใช้ game pass นะครับใช้แต้มคิวอย่างเดียวเหมือนกันครับ นอกนั้นก็โอ้ยุ่งยากครับ quest ฮีโร่ดนตรีเงื่อนไขถ้าน้องอยากรู้น้องต้องไปกดก่อนที่จะเข้า map นะครับ แล้วก็เลือกตรงที่ผมแนะนำหรือสอนไปแต่แรกนะครับนี่ครับวีรบุรุษเลนเหมือนเหมือนกันครับเนี่ยต้องผ่าน พัน quest Titan Monitor เหมือนเดิมครับพัน quest แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ห้องน้ำอันนี้ไม่มีครับนี่ตัวนี้คือใช้แต้มคิวอย่างเดียว แล้วตัวต่อไปก็ โอ้โห ต้องผ่านตาสัญลักษณ์อีก <laughs> แล้วก็อันนี้ Robux นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เอ้ย สี่ร้อยยี่สิบ ตัวต่อไปเหมือนเดิม quest บอส quest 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 โคตรเยอะเลย มีตัวที่ใช้แต้มคิวอย่างเดียวมีหนึ่งตัวนี้นะครับหนึ่งแล้วก็ตัวนี้สองตัวนี้ wheelchair สามตัวนี้สี่ตัวอื่น มีแค่สี่ตัวเท่านั้นครับ นี่แหละครับ วิธีที่คร่าวๆเลยถ้าน้องอยากปลุกความไม่ใช่ดิเอาเรียกฮีโร่มาใช้น้องจะต้องทำตามเงื่อนไขนี่แหละครับน้องก็สามารถปลุกมาได้นะครับ ส่วนผมนี่อยากจะบอกว่าผมมีฮีโร่ที่ปลุกได้แค่ตัวเดียวครับ เงื่อนไขถึงทำ quest เสร็จ แล้วก็ค่าจำนวน สามพัน ขึ้นไป เข้าครบตามเงื่อนไขนะครับ ผมก็สามารถกดติดตั้งได้นะครับ เห็นไหมจะกดให้ดูนะครับ นี่อย่างนี้ครับ ส่วนอันนี้เงื่อนไขไม่ถึงครับ ป้ายชื่อบอสยังไม่เจอบอสตัวนี้นะครับ หรือว่ามันต้องมันต้องไปตีบอสหรือตีคนผมไม่แน่ใจนะนี่ครับ แล้วกดติดตั้งเห็นไหมมันก็เตือนว่ายังไม่สำเร็จนะครับ ถ้าตรงไหนที่เราเคลียร์ quest สำเร็จ ตรงนี้จะเป็นลักษณะสีเขียวนะครับอ่าเหมือนนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่ผมได้ตาสัญลักษณ์มานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่เห็นไหมนี่ <laughs> ได้ตาได้ตาบอส Titan Clockman มา ตรงมันก็ผ่านพอดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวเนี่ย ส่วนไอ้เงื่อนไขการฆ่าแต้มคิวยังไม่ถึงมันก็จะสีแดงครับ ประมาณนี้แหละครับสำหรับบอส Titan Clockman หรือตัวอื่นนะครับ ที่เราจะต้องผ่าน quest ก่อน แล้วก็แต้มคิวถึงก่อน เราถึงสามารถเรียกไททันมาใช้นะครับ เมื่อเราจะเรียกไททันมาใช้ เราก็ต้องไปเก็บเกรดอีก พอเก็บเกรดเต็มปั๊บก็เรียกมาใช้ครับ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการที่เราจะสู้กับ หรือเจอบอส Titan Clockman หน้าตามันเป็นยังไง ไปกันเลยครับ ดอมดอมเยอะเยอะ skibidi ดอมดอมเยอะเยอะเอาร้องผิด <laughs> ดูครับดูโอ้ด้วยความโชคดีที่มันนี่ไม่ตีผมครับ สงสัยน่าจะเป็น bug bug เลยครับ เห็นไหมอยู่ระยะหมัดระยะ skill แท้ๆมันไม่ตีผมทำให้แบบโอ้ยยิงสบายครับ ดูแล้วคนอื่นก็ยิงฟรีด้วย เขาไม่ยิงผมนะ เพราะว่าตอนนี้เขาเน้นที่บอสอย่างเดียวเฮ้ยโดน skill ตอนนี้ผมนึกว่าผมตายแล้ว แต่ไม่ตายครับ แล้วก็ยิงเฮ้ย delay อีกเอ้ยเห็นไหมครับ ดูมุมขวา มุมขวาล่างได้มาแล้ว โอ้โหผมก็เพิ่งรู้นะว่า มันมีบอสโผล่มาแบบนี้ด้วย นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้แหละนี้แหละสำหรับวิธีหาตาสัญลักษณ์ของบอส Titan Clockman ครับ เราจะต้องเจอบอส Titan Clockman ที่สุ่มเกิดใน map ก่อน เมื่อสุ่มเจอปั๊บ ก็ไปลุมตีมันนะครับ เห็นไหม พอปาร์ตี้จบปั๊บ มันก็มาตีผมทันทีโอ้ยแต่ตอนนี้คือห้องเหลือไม่เยอะมากนะครับอันนี้ผมก็พยายามฟาร์มเอาแต้ม kill นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับก็เลยหาโอกาสฟาร์มซะเลยครับเห็นไหม เนี่ย <laughs> ส่วนมากผมใช้แต่ตัวนี้แหละเพราะว่า มันฟาร์ม bot ได้ไวนะ ต่อให้ มีฝั่งตรงข้ามจะฆ่าผมเยอะก็ตามครับผมจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ผมจะไปสนใจแต่ bot แค่นั้นเองครับส่วนคนก็สนบ้างนะครับถ้าตามตามถึงนะตามไม่ถึงคือผมไม่ตามเลยนี่เห็นไหมครับโอ้ย สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า map นี้เป็น map ญาติกับ Bathtub War Retro หรือเปล่า map นี้เป็น map เวอร์ชั่นสองนะครับที่เห็นเขาว่าเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะ จะได้ไม่งงนะครับ <laughs> นี่เห็นไหมอันนี้แหละคือจุดฟาร์มของผมนี่แหละครับนี่พอมาฟาร์มปุ๊บผมก็เจอบอส Titan Clockman นะครับนี่ก็ถือว่าเออมีด้วยครับเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีบอสนะครับอ่ะแล้วต่อไปนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมาฟาร์มครับแต่ส่วนมากผมจะเก็บเกรดแล้วผมก็จะแปลงร่างเป็น Titan Cameraman ครับเพื่อสะดวกต่อการที่เราฟาร์มนะครับแต่ก็ต้องดูสถานการณ์ใน map ด้วยนะครับว่า ฝั่งไหนยึดฝั่งไหนครองนะครับแต่ตอนนี้ผมโดน Scientist Toilet เอ้ย Toilet Scientist เขาสะกดจิตผมนะครับโอ้ยโอ้ยขยับมาได้ตายครับโอ้เลือดก็โคตรน้อยเลยพันสองครับโอ้ย นี่แหละครับก็จะประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ